มันเป็นขายพวกอย่างเงี้ยไปแล้ว เชียร์
สวัสดีค่ะ คลิปนี้พวกเราขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงเพื่อจะไป up north นะคะ เมืองมอนาควา wisconsin นะคะ เพื่อไปดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาของทุกปีนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าจะสวยงามแค่ไหนค่ะ
ไม่ได้แบบแต่ถ้าเราเดินเข้าไปอีกเดี๋ยวดูดิ เอาได้ยัง
มาด้วยกันสิ High five <laughs> ชอบฤดูใบไม้ร่วงที่นี่มากเลยนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยไม่มีใบไม้ที่เปลี่ยนสี เป็นสีเหลือง เป็นสีแดง สีส้มประมาณนี้นะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็แวะทานอาหารญี่ปุ่นค่ะ เป็นร้านเล็กๆค่ะ
ใช่เลย กินที่
ดีที่สุด เป๊ปซี่ดีที่สุด
นี่จะยากิโซบะ อือหือ
อร่อยไหมคะ หมดเกลี้ยงค่ะ
อร่อยนะคะ รู้สึกเข้าถึงบรรยากาศที่เป็นญี่ปุ่นจริงๆค่ะ
ต่อไปจะพาไปเดินช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ
ตอนนี้มันบ้าใส่กระโปรง แล้ววันนี้จะใส่กระโปรงมานะ
สวัสดีค่ะ คนไทยปะคะ คนไทยปะ
คนไทย
เข้าไปช้อปปิ้งร้านนี้ก็ได้เสื้อ hoodie มาหนึ่งตัวที่เขียนว่า Minocqua นะคะ ซื้อเสร็จแล้วก็ใส่ถ่ายรูปเลยค่ะ
โอเคนะ
อือฮึ
ถึงแล้วนะจ๊ะ
คืนนี้พักที่นี่ค่ะ
อืม
ไฟไหม้เหรอคะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น คืนนี้เราพักที่โรงแรมนี้นะคะ ก็น่ารักดีค่ะ ทานข้าวเย็นเสร็จแล้วเราก็ไปเล่นน้ำจากุซซี่ แล้วก็มีซาวน่าด้วยนะคะ แล้วก็มีไปเล่นคาสิโนด้วยนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและกดติดตามนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย